ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งครับ เริ่มแตกกอขยายออกมาแล้วได้ครับนี่ งามแล้วครับ สวัสดีครับ กำลังเตรียมดินปลูกหอมครับ ปลูกผักบัวครับ รดน้ำแล้วก็เริ่มลงมือปลูกเลยครับ ตัดใบออกจักหน่อยครับ ผักบัวก็คือหอมเนาะครับ อันเดียวกัน
หอมบัวก็ว่าซะ
คุณยายใช้มือจิ้มเลยครับ แน่นอนขนาด
ตัวนี้ก็คือสะ
แล้วเราบ่ครับ
นั่นเนาะแมวก็มานำเนาะแมวก็
ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเลยครับ ใส่บัวรดครับ
ค่อยเนาะน้ำไหลลงพี่เบิด
ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ใบผักบัวก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับ สองอาทิตย์กว่าๆครับ เริ่มพรวนดินใส่ปุ๋ยเลยได้ครับบัดนี้
คือมึงปลูกบ่
พรวนดินเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยได้ครับบัดนี้ เป็นปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้ควาย นี่ครับสำหรับปุ๋ยเฮาขี้ควายละเอียดครับ ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งครับ เริ่มแตกกอขยายออกมาแล้วได้ครับนี่ งามแล้วครับ กอกระสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ แตกออกมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ